เรายืนกับน้องเขาเราดูตัวเตี้ยไปเลยนะเดี๋ยวไปยืนเท่าๆกันดูดิโอ้กลายเป็นเสมอเลยคือยืนข้างหน้าแล้วกันอ่ะแนะนำตัวอย่างเป็นทางการหน่อยชื่ออะไรยังไงครับ
ครับสวัสดีครับผมเฉลิมพจน์วิริยพันธ์ครับ
ครับ
ชื่อเล่นเพชรครับ
ครับเพชรครับเห็นเมื่อกี้คุณแม่เล่าให้ฟังขับเจ็ตสกีตั้งแต่อายุกี่ขวบ
เริ่มขับจริงๆตั้งแต่ เด็กมากเลยครับ
อืม
แบบ ประมาณ จำความได้ฮะ
ฮะ แล้วเรานึกยังไง
สนุกดีครับ
สนุกตั้งแต่ตอนนั้นเดี๋ยวนะโทษนะครับตอนนี้อายุเท่าไหร่
ครับ ตอนนี้19ครับ
19โห ขับตั้งแต่7 ขวบยัน19อายุ19เป็นแชมป์แล้ว จริงอ่ะ
ครับผม
เป็นแชมป์ปีที่แล้ว
ใช่ครับผมเพิ่งเริ่มแข่งมาได้ปีนี้เข้าปีที่3ครับ
ปีที่3ผลการแข่งขันเป็นยังไงบ้างครับ
ผลการแข่งขันมักจะออกมาดีกว่าที่คาดไว้ตลอดนะครับ
อืม จริงๆแล้วเวลาเราไปแข่งเราหวังอะไรกับมันบ้าง
ความตื่นเต้นความเร้าใจครับ
แค่นั้น
ครับ
ที่ได้กลับมาแชมป์ทุกสนาม
ผลพลอยได้ครับ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ คือ คิดว่าไอ้การที่เป็นแชมป์เนี่ยคือผลพลอยได้อะ
ใช่ครับ
สิ่งที่เรามุ่งหวังไว้คือเราอยากได้
ความสนุกความเร้าใจความตื่นเต้นในการแข่งขันครับ
ทุกวันนี้เร้าใจไหมครับ
เร้าใจครับ
เรือตอนนี้มีกี่ลำแล้วครับ
เรือแข่งผมมี3ลำครับ
ครับ วันนี้มันคือ2ลำนี้
ใช่ครับ
ใช้ทั้ง2ลำเลยครับ
ผมใช้เรือแข่งทุกลำครับ
ครับ ในรุ่นต่างๆลำละรุ่น
ใช้ ลำละรุ่นครับผม ใช่ครับ
ตอนนี้3ลำรุ่นอะไรบ้าง
อ่า มี Expert Runabout 4 Stroke Limited
ครับ
Pro Am Runabout 4 Stroke Limited
ครับ
แล้วก็ Pro Am Runabout 4 Stroke Stock ครับ
อืมทั้งหมดคืออยู่ในคลาสของโปรแล้วใช่ไหมฮะ
มีในคลาส Pro สองรุ่นครับ
สองรุ่น โอเครู้สึกว่าน้องเขาตื่นเต้นนะเราว่าผู้ชายแบบนี้ครับ อย่าดูตอนพูดเดี๋ยวดูตอนเขาไปขับดีกว่าเดี๋ยวไปดูน้องเขาขับดีกว่าครับว่าลีลา สุดยอดมากเราดูทรงแล้ว <laughs> ไม่ธรรมดานะไปดูน้องเขาขับกัน เฮ้ยขอบคุณคุณคมมากนะครับเพราะว่าเราคงติดตามเมย์ไม่ได้นะฮะเราคงให้ GoPro ตามมาแล้วกัน
เดี๋ยวนะ คือสภาพทุลักทุเลเลยนะแต่ขอปิดขาเหอะไม่ไหวจริงว่ะ
อ่ะเริ่มมันก่อน
อันนี้นะครับ
เทคนิคยังไงครับ
อืม
นี่นะครับ นี่คือ shorting เวลาไปไหนเราต้องเสียบไว้ครับ เวลาตกน้ำมันจะได้เครื่องมันจะได้ดับ
ค่ะ
อ๋อ
นี่ครับ
คือมันจะกระตุกปุ๊บ
ใช่ครับ
มันก็พูดง่ายๆคือมันเป็นกุญแจรถนั่นเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับมัน ที่เสียบอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เสียบ พอเสียบปั๊บแล้วก็กดนี่
กี้ขอหมวก
พอติด
ค่ะ
อย่างสมมติเวลาเราจะเข้าฝั่ง
อือฮึ
ดึงให้มันหลุด
อ๋อเพื่อที่จะหยุดใช่ไหมคะ
เข้ามาตรงๆนะครับ
อืม
เรือนี่เวลาเลี้ยวเวลาเราจะเลี้ยวเราต้องเร่งด้วยนะครับ ถ้าเรือไม่เลี้ยวไม่เร่ง เรือมันจะเลี้ยวไม่ได้ครับ
อ
อ๋
เข้า
ืม
อ
ใจไหมครับ
ค่ะ
แล้ววิ่ง ตกใจให้หัก ออกซ้าย
ใจให้หักออกซ้าย
อย่าให้หักเข้าไปฝา เดี๋ยวมันจะเข้าฝั่ง
เพราะ อ๋อ
อ๋อ
เพราะเราต้องวิ่งด้านซ้าย
อ๋อคือเวลาเราออกไปเนี่ยคือเรา
อ๋อคือต้องวิ่งอย่างนี้
ใช่ครับ
วิ่งซ้าย
ค่ะ
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาพอหักออก
อ่า
หล่นลงมาปุ๊บช่วยมีสติหักซ้ายก่อนเพราะไม่งั้นถ้าหักขวาปุ๊บมันจะพาเรามาด้วย
ครับผมไม่งั้นมัน
อืม
ใช่ครับ มันจะขึ้นฝั่ง
อืม
นี่นะครับ
อืม
เสียบ ขึ้น แล้วก็สตาร์ท
ค่ะ
อันนี้คือคันเร่ง
คันเร่ง
คันเร่งเนี่ยครับคันเร่ง
อ๋อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
แล้วเวลาถ้าจะให้มันหยุดอ่ะ
มันจะไม่หยุด เพราะ
มันจะไม่หยุดมันจะเบา
มัน จะเบาเฉยๆ
อ๋อ โอเค
เบาแล้วก็แค่ช้าลงช้าลงชะลอลง
เราจะหยุด ชะลอ
แต่จะไม่หยุดถ้าหยุดคือเราตกคือดึงไอ้นี่ออกไปด้วยแล้วมันก็จะหยุด
ครับผม ครับผม
ค่ะ
โอเค
พี่เคยขี่อยู่ใช่ไหมครับ ผมเคยเห็น
บ้างครับ
พี่พาน้องขี่ไหม
อย่าเลยไปเถอะให้มันเผชิญชีวิตมันไป
อ่ะเดี๋ยวผมสอนก่อนแล้วเดี๋ยวผมเข้ามา
โอเค
อ่าไป
เลยครับนั่นแหละครับ อย่างนั้นถูกต้องแล้ว
เออดูมันสนุกนะให้เราขี่เองเนี่ย
ชีวิตเราฝากไว้กับโชเฟอร์เฮ้ยโอ้โห คนเราแม่งใจแมวมากอ่ะ บอกแบบเฮ้ยใจเย็นหนูใจเย็น พอเวลามันเริ่มคล่องตัวแล้วนะฮะมันเริ่มชีวิตแบบ ไปเร็วอ่ะไปเร็วไปเร็ว
เอาเหมือนขับรถไง
ไอ้วันนี้เราเป็นเด็กแว้นไง
มีอะไรอย่างไหมว่ามันจะขับยากตอนไหน
ทำไมอ่ะ
ขับยากตอนเวลาน้ำไม่มีคลื่นมา
อ๋อ เริ่มเลี้ยวอย่างมั่นใจแล้วนะฮะ เริ่มแบบควบคุมได้นะครับ เริ่มไม่เป็นปูแล้ว
โอ้ยนั่นเป็นแกแล้วกูอ่ะตอนแรกอ่ะ